ดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องสู่คู่สู่คนครับมื้อนี้ช่องฮักนกชาแนลครับเหลือพ่อดำกับเบาระเบ้อสองคนครับแม่นกบ่ค่อยได้มาครับช่วงนี้เอาในเมนูหยังครับมื้อนี้พาพี่น้องไปเที่ยวต่างประเทศพี่น้องยับเข้ามาครับมันออกกองแหละเป็นเมนูย่างกุ้งในมื้อนี้เฮาพาเที่ยวประเทศย่างกุ้งตัวใหญ่ๆครับเบิ่ง
กุ้งเผา
เผาไฟถ่านพี่น้องเอ้ย จิ้มแจ่วซีฟู้ดรสเด็ดครับมื้อนี้ รสเด็ดบ่พี่น้องแกมผักสลัดครับ
ไหนกินยังเนี่ย
แซ่บๆมื้อนี้ ฮะ
ไหนกินยัง
ยังมึง
พอลำแก้แล
เนื้อคือสิหวานจ่วยๆนะครับเนาะกุ้งสดตัวใหญ่ๆครับ
แก้อะไรได้
กรามใหญ่ๆโอ้ เบิ่งมันพี่น้อง โอ้หอมครับ ใหม่ๆสดๆจิ้มแจ่วเลยละเบ้อ
หอม
ลงมือเลยได้พอดำนี่
เธอจะกินแบบนี้
โอ้ ระเบ้อคือได้กินเร็วเถอะวะ <laughs> แซ่บๆครับ
กินแบบนี้ไปเลย
แก้บ่เป็นบ่
ก็ได้กิน
แบบ เฮาย่างเตาถ่านเนาะครับเฮาย่างเฮาเผา หอม คือสิเป็นเมนูปีใหม่ของหลายคนเนาะครับ ประเทศย่างกุ้ง แพงก็แพงพี่น้องเอ้ยแต่ว่ามันแซ่บ นี่ เอาละเบ้อเอา ตัวนี้ดีกว่าตัวนี้คอหักแล้ว พอดำนี่มากหัวมันดอกครับ มัน เดี๋ยวก็โตมันให้เบาระเบ้อกินเนาะ พอดำกินหัวมื้อนี้
นี่พอดำมักหัว
แม่นโอ้ มันเงียบๆเลยครับ กินหัวกุ้งนี่แหละพอดำ ใครจักโลกมื้อนี้ แซ่บๆสองคน
หลานโลก
ร้านโลกคือเก่า แซ่บแห้งอีหลีครับร้านโลกไล่มาทำเนี่ย
เอาตัวใดวะ คนคอเอาตัวนี้มาทำ แกง
เดี๋ยวพอดำแก้ให้ น้ำกันสองคนครับ แกะออกเอา
นี่ โอ้ย
เล็กน้อยแก้บ่เป็นเห็นไหม เราก็สิกินเบิดกามมันแหละพี่น้องเอ้ย ตัวนี้บ่ นี่ได้ หักคอมันก่อนพี่น้องนี่ เบิ่งเนื้อขาวๆฉ่ำๆเลยครับ ท่านหมายความมาเลยแหละฉ่ำๆนะ
ฉ่ำๆก็คือหวาน
หวานฉ่ำเลยบ่ โอ้ไอ้ตัวๆเลยครับ เอาเพิ่นนี่ย่างอยู่ครับสิเอามาเล่มนี่ กามใหญ่ๆครับ จิ้มแจ่วซีฟู้ดลงไป ตีนออกนำ นี่
นี่ กินแจ่วซีฟู้ด
หั่นแล้ว กินเพื่อ FC หรือยัง ซอยจวดเอา
อดทนได้อยู่
นี่ท่านพระบ่แก้สุกินได้นี่ ทุนนะ มึงพี่น้อง เนื้อกุ้ง แบบหวานแห้งหมดระเบิด
พ่อดำจองหัว
แม่น หักคอครับ พ่อดำจองหัว น้องการจองยัง
จองโต
จองโต หัวมันแซ่บมันมันครับพ่อดำมักวางหัวนี่ เห็นบ่ มันครับ โอ้โห ปุ่มเลย แบบ มันเกินมีหนามนี่ครับ
แต่ว่ามันมีหนามนิดเดียว
แม่นบ่มีเลยบ่ เบอร์คือบ่แก้หัวพ่อดำครับ
นี่ไงหัว
ทีแรกว่าสิกับตำบักหุ่งครับ มันค่ำพี่น้องเอ้ย
เดี๋ยวมันกินบ่เบิด เดี๋ยวมันกินบ่เบิดบ่ นี่พ่อดำ แกะให้ มันก็แกะได้ พ่อดำ แกะให้กันเด้อ
กินมาถ่วมเลยพี่น้อง
หักคอให้พ่อดำก่อน ฮึบ หัวให้พ่อดำ แกะให้กันครับ เฮ้ย กุ้งบินได้
เปลี่ยนคิวกันนะ
นี่ เอ้า พ่อดำแบบนี้ได้ปะ
ได้ ผู้หนึ่งกินกระโต ผู้หนึ่งกินหัวครับ
แกะให้กันนำ
แม่น แกะให้กันนำ ค่ำเร็วเลยครับ ว่าแต่ตะเว็นตกดิน ปมลงไป นั่นล่ะ
น้ำจิ้มแซ่บๆ
น้ำจิ้มก็แซ่บๆ
<laughs> จิ้มหลายเกิน บ่เป็นหยัง กินได้อยู่
กินได้บ่ ลานโลกสมระเบ้อว่า เบิ่ง สิลองเด็ดตีนมันออกพี่น้องโมมเลยครับบัด เพิ่นเอิ้นตีนอยู่บ่ล่ะ <laughs>
เท้า
เท้า หักคอมัน มันดีเนาะ วางแสบมันพอดำสิกินครับ
มัน แบบ นี่พอดำแก้กัน
เบิ่ง ตัวใหญ่ กล้ามใหญ่ๆครับ มันเอิ้นกุ้งหยังกุ้งก้ามกรามบ่ครับเนี่ย พอดำก็บ่ได้ถามเพิ่นซ้ำดอกซื้อมาก็ดี บ่ได้เลี้ยงเองครับแล้วก็บ่มีน้ำห้วย แม่นบ่
มีน้ำทะเล
มีน้ำทะเล เฮ็ดได้จังสิได้กิน
ต้องไปทะเลก่อน
ต้องไปตลาด <laughs> ซื้ออยู่ตลาดครับ
ตลาดแซ่บของตลาดแซ่บ
พอดีไปส่งส้มตีนพี่น้องครับซื้อมาสู่ระเบ้อกิน ตัวใหญ่ๆเลยว่ะ
อุ้ยตัวนี้แกะบ่ได้ว่ะ
เอา มาความแกะเอง แกะบ่เป็นก็บ่ว่าเว้ย
ตัวเดียวก็แกะเป็น
แกะเป็นตัวเดียวระเบ้อ
นี่จุ่มไปหลายๆเลยมันนัว
แม่นจุ่มหลายๆ <laughs> แซ่บแบบหยุดบ่ได้ระเบ้อว่าอยู่ นี่ว่ะ เบิ่ง ไหม้จักหน่อยครับ
ก็ว่าตัวนี้มันสิบ่สุกนะ
ถูก
โอเค
แซ่บๆ หวานโลกระเบ้อว่ะ
พอดำล่ะให้จักโลก
โอ้ย พอดำกับล้านโลคือกันแหละครับ เอาเบอร์เอา ดู กัดปักแตงหวานๆก็
ถ้าไผได้กินนี่ติดใจเลยแม่นบ่ เด้งๆจุ่ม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 
เหลือตัวสุดท้ายพูละโตเลยเด้อบาดนี้เด้อ สุดท้ายพ่อดำก็สิกินเนื้อมันคือกันนะบาด ตัวสุดท้ายแล้วพี่น้อง ตัวนี้กินหัวซะก่อนอุ้ย แบบ นะ ระเบิดเนาะ ระเบิดเป็นวัดครับ จุ่มเลย <laughs> ซีฟู้ดรสเด็ดครับ
เอาอีกกันนะ แกเองเหรอ
น้อง
กินหัวดีกว่ามันนี่ กินหัว
ตัวท้าย
ก็คนละสุดท้ายเด้อ
มา แข่งกันครับบัดนี้ว่าใครจะกินเบิดก่อนกัน
บ่บ่ต้องแข่ง
แข่งรถ
บ่ เอากันแก้เร็วกว่าได้เอา มาดิกันแก้เร็วกว่าอีก
มันครับ นี่
นี่
แบบกรอบๆเลยครับหัวมัน
อุ๊ย นี่
ส่วนหัวเบิดแล้วครับ คิวกระโตแล้วพี่น้อง
มัน
พ่อดำสิลองซีเบิ้งมันสิแซ่บบ่นี่คือขาวคักแท้ บัวซัวอยู่ครับเบิ่ง แจ่วซีฟู้ด แจ่วซีฟู้ดรสเด็ด มาได้บาด เบิดละเมื่อได้บาด เบิ่งแจ่วเฮา คนๆพี่น้องเบิ่ง มึง บู๊ยหน่อยปอกๆ
แกะบ่ได้เลย
บ่ได้กินครับบัดนี้ แกะให้เราเก่า เอาแกะบ่ได้ แต่ว่าโอ้หวานคักครับ แล้วพอระเบิดติดใจ เอา แซ่บๆแบบนี้ครับผิดพลาดประการใดบ่ว่ากันครับฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังและอกแรงใจครับบ่ว่าสิเป็นทาง YouTube ทาง TikTok ครับทางเพจ Facebook เนาะครับเนาะสำหรับมื้อนี้ครับขอให้พี่น้องเฮามีแต่ความสุขความเจริญครับคิดสิ่งใดหวังสิ่งใดสมความมุ่งมั่นปรารถนาครับมื้ออื่นพบพ้อกันใหม่พี่น้องกินหยังก็ใต้คอมเมนต์เข้ามาได้ครับเด้อทักทายพูดคุยหรือว่าพี่น้องท่านใด อยากได้เป็นทั้งส้มผักเสี้ยนครับช่วงนี้ครับส้มตีนเนาะพี่น้องเนาะกำลังมาแรงครับกำลังได้ของส่งให้พี่น้องครับเอ้าผู้ใดสั่งแล้วก็ท่ากินได้พี่น้องเอ้ยบาดนี้สำหรับมื้อนี้ครับเอาไว้เพียงส่ำนี้ครับสำหรับคลิปนี้ขอขอบคุณครับ